สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ มื้อนี้พบกับสาวทองแหล่ค่ะพี่น้อง กล้องมัวๆ นี่ว่าแม่นจั่งใดนี่ ตื่นเช้าค่ะพี่น้อง ตื่นเช้าเช้า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้าดูแบบว่าสดชื่น หนาว อากาศเย็นที่จังหวัดเลยวันนี้นะคะ พี่น้อง สิเป็นจั่งใดนั้น ทองแหล่สิพาไปเบิ่งค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ เอาภาพคือเบลอแท้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศ เวลาประมาณตี 5 ก็สิประมาณมานึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวไว้ให้มันรอสุกนะคะ เนี่ย รอสุกกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย กับข้าวเหนียว กินกับอาหารอะไรก็อร่อย เพราะว่าต้องมานึ่งข้าวไว้ค่ะ คันบ่นึ่งข้าวไว้ก็บ่ได้กินนะคะ ต้องตื่นแต่เช้า ทองแหล่ตื่นแต่เช้า มื้อนี้ว่าสิมาใส่บาตรพระ เขาเจ้าบ่มาว่าซั่นว่า เพิ่นตักบาตรอยู่อั่นเฮือนคนตายพุ้นพะนะ เลยบ่ได้ไปซ้ำ ก็เลยว่า เอาเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ ก็สิมีการผิงฟอกผิงไฟยามหนาวค่ะพี่น้อง เพราะเมื่อคืนนี้ก็เป็นสวัสดีปีใหม่ วันปีใหม่นะคะ นี่ สิบ้านไผบ้านมันค่ะ ผิงไฟแก้หนาว บรรยากาศบ้านทองแหล่ค่ะพี่น้อง นี่ อาจจะมีเสียงประกาศเนี่ยจักหน่อย นี่ครับพี่น้อง ก็สิผิงไฟยามหนาวค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้ฟ้ามันก็ครึ้ม แต่ว่ามันก็หนาวนะคะ แต่ว่ามันก็หนาว พี่น้อง มันก็หนาว เมื่อคืนนี้หนาวมากเลย เมื่อคืนเนี้ย บ่เป็นตาออกไปไสเลยเมื่อคืนนี้ หนาวคัก บรรยากาศบ้านทองแหล่เช้านี้นะคะ นี่ ไฟก็ยังเปิดไว้ พอทองแหล่ตื่นมาสิไปอั่นซื้อของมาใส่บาตร ก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำนะคะ ครูบาเพิ่นบ่มาว่าซั่น พระนั่นน่ะเนาะ พระเพิ่นบ่มาก็เลยบ่ได้มาซ้ำนะคะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ เย็นสบาย แต่มื้อนี้บ่มีหมอกเด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีหมอก มื้อนี้เป็นฟ้าครึ้มๆ แต่ว่าหั้งหนาวเด้พี่น้อง แต่ว่าหั้งหนาวหนาว นี่ข้าวก็นึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องข้าวนะคะ เวลานึ่งข้าวเสร็จแล้วก็สิปงหม่องตรงนั้นค่ะ นี่ ตรงนี้แม่นบ่พี่น้องนี่ คนกรุงเทพฯอาจจะบ่รู้นะคะ คนกรุงเทพฯหรือว่าคนภาคกลางอาจจะบ่รู้ว่า เออ ยามมื้อเช้าของภาคอีสานเป็นยังไง ก็ติดตามนี่แหละครับพี่น้อง นี่ พออันเอาข้าวจากหั้นปึ๊บ ก็มาใส่หม่องนี้นะคะ ใส่หม่องนี้ ใส่หม่องนี้ แล้วก็พอเฮ็ดเป็นก้อนก็มาใส่หม่องกล่องข้าวนะคะ อันนี้คือกระติบข้าวนะคะเนี่ย ติบข้าวนะคะเนี่ย กล่องข้าวนี่ อันนี้เอาไว้ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ไม่ได้ใส่ข้าวเจ้านะคะ นะคะพี่น้อง คุณยายค่ะ คุณยายจะปากกูดจะคิดถึงนะคะ สาธิตค่ะ <laughs> คุณยายก็จะทำการยกกองข้าวมา เอ้ย ยกหวดข้าวมา นี่ค่ะ
โอ้ นึ่งให้ว่าบักกุ้งนึ่งอันนั้นละ
แม่น
โอ้ แม่ไว้แล้ว
ข้อยก็ตื่นหว่างตี 5 ครึ่งก็เห็นมานั่งโคโมแล้ว ข้าว
แม่
เต็มหวดแล้ว
ลืมบอกเอาข้าวเบียร์ไว้ด้วย
จะทำอะไรเหรอ
มาบ่
เปาะไข่เหรอ
วัดบ้านวะ
ฮะ
บ้านตามมันมา
เออ เพิ่นบ่มาก็มื้ออื่นพุ้นล่ะ จั่งเฮ็ด ค่อยไปย่างไปร้านแม่บุ๋มเทื่อนึงแล้ว เพิ่นบ่เปิด ก็สิไอฮ่อมๆ โอ้ย
ค่ะ
ไอฮ้อนเด้อเนาะ ไอฮ้อนครับพี่น้องป้องปายสุขสุขคนขา ไอฮ้อนค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ทำให้มันอะไร ทำให้มันแตกเหรอคะ ทำให้มันเป็นตากินหรืออะไร <laughs> คุณตาก็จะตื่นไปยามเช้านะคะ คุณตาจะไปไหน
กรีดยางเนาะ
ฮะ
กรีดยาง
ไปหาขึ้นมะขามมะเขือมันมาไว้ เห็นบ่ออกก็ได้ มื้อแลงก็จั่งไปคิด คิดไว้แต่เว็น นี่ไง ไป โอ้อันนี้มันเนี่ยเขาเบียดเขาก็ได้เอา เหมือนตายเขาแจ้งกันนะ
นะคะ อึ๊บนี่
โอ้
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ